คลิปนี้นะครับก็จะมาบอกนักเตะสัปดาห์สี่นะครับที่ EA สปอยออกมาเองเลยครับผมเพิ่งโพสต์เมื่อตอนตีสามเมื่อคืนเลยนะครับแล้วก็จะเกี่ยวกับกิจ Team of the Year นะครับ มีข้อมูลหลุดมาเพิ่มเติมแล้วครับผมจำเป็นต้องรู้เลยครับกับคลิปนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้คลิปนี้มีประโยชน์นะครับรบกวนกดติดตามช่อง My Game ให้ผมหน่อยนะครับทุกการติดตามจะมีความหมายมากเลยขอบคุณครับ ร้านเติมเกม Cookie Land Shop เติมง่ายเติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนกว่าคน เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบาย แอดไลน์กันไปได้เลย สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game กันเหมือนเดิมนะครับผม ใกล้เข้ามาแล้วครับกับกิจ Team of the Year นะครับผม กิจจะมาวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับ แล้วก็จะมีไลฟ์สดนะครับวันที่ สิบสาม จาก อี เอ นะครับผม น่าตื่นเต้นมากๆนะครับว่ากิจใหญ่กิจนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะ มันมีข้อมูลใหม่เข้ามานะครับ เดี๋ยวจะไล่เรียงกันไปนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ล่าสุด อี เอ นะครับสปอยเองเลย นักเตะสัปดาห์สี่ในกิจพรีเมียร์ลีกนี้ครับผม นี่เลยครับผม อี เอ นะครับโพสต์ลงเองเลยตอนตีสามสิบนาทีนะครับผม แต่สัปดาห์นี้นะครับ อี เอ ไม่ได้ทำกราฟิกหรือ background แบบเดิมนะครับ ถ้าเป็นแบบเดิมมันจะเป็นแบบนี้ครับผมที่มันเป็นกราฟิกเนาะมีธงชาติมีตำแหน่ง โอ วี อาร์ อย่างเงี้ยครับแล้วก็มีสำคัญคือโปรแกรมว่าเป็นตำนานหรือว่าเป็นฮีโร่นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของสัปดาห์สามนะครับ แต่ล่าสุดครับ อี เอ โพสต์นะบอกว่า Final Week นะครับผมสัปดาห์ที่สี่นี่แหละนะ บอกมาสามตัวแต่บอกมาแบบเป็นข้อความธรรมดานะครับผมไม่ได้บอกโปรแกรมนะครับประเด็นของผมคือตรงนี้แหละนะครับตัวแรกนะครับเป็น ซี บี หนึ่งร้อยสิบห้านะครับธงชาติสโลวาเกียใช่ไหม อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วครับว่าเป็นเนมันยาวิดิตนะครับตัวแรก ตัวต่อไปนะครับ เอส ที นะครับหนึ่งร้อยสิบห้า ธงชาติเป็นฝรั่งเศสนะครับผม ตัวนี้แหละมันเป็นไปได้หลายตัวครับผม เพราะจากหลุดสปอยเดิมของมาดริดดิสต้านะครับผมมันก็อาจจะเป็นชิโนล่าได้นะครับเพราะว่าดาวิดชิโนล่าเคยมาตำแหน่ง เอส ที เช่นเดียวกันนะ ถ้ามา เอส ที ก็เสียดายครับเพราะว่า แอล ดับเบิลยู มันจะคล่องแคล่วว่องไวกว่านะครับเลี้ยงบอลได้ดีกว่าเยอะเลย แต่มา เอส ที ก็จะแข็งแกร่งกว่าหม่งได้ดีกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมมาแบบนี้มันยังไม่ชัวร์ครับ เอส ที หนึ่งร้อยสิบห้าเนี่ยครับฝรั่งเศสเนี่ยอาจจะเป็นตัวอื่นได้เช่นกันนะเช่นใครล่ะเทลลี่อองลีหรือเปล่านะครับหรือว่านิโคล่าอเนลกานะครับ หรือว่าเอริกคันโตนาก็เป็นไปได้นะนะครับผม ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงนะในเมื่อ อี เอ โพสต์ออกมาแบบนี้มันก็เลยยังไม่ชัวร์นะครับผมส่วนตัวสุดท้ายนะอันนี้แน่นอนครับ จี เค นะครับหนึ่งร้อยสิบห้า ธงชาติเป็นเช็คนะครับก็คือปีเตอร์เช็คแน่นอนนะนะครับตัวที่หนึ่งกับตัวที่สามแน่นอนและวิดิตกับเช็คนะครับ ก็ถือว่าสายข่าวมักติต้าตรงอยู่นะครับ แค่ตัวที่สองนะฝรั่งเศสมันยังไม่ชัวร์เท่านั้นเองครับ เนี่ยนะครับ FC ก็เดากันนะ FC ของอ่าเพจ อี เอ เขาอะนะครับก็เดากันว่าเออน่าจะประมาณนี้แหละนะครับ ตามภาพเลยครับผมอย่างที่บอกไป ก็น่าสนใจว่าจิโนล่าจะมาจริงไหมนะครับผมยังเป็นเครื่องหมาย question mark อยู่นะยังสรุปไม่ได้นะครับ จิ๊กซอจะมาเท่าไหร่อันนี้ต้องรอดูวันจริงนะครับ ว่าจะเป็น พันสองร้อยห้าสิบ หรือว่า พันห้าร้อย ไปเลยนะ ในกรณีที่มานะครับ แล้วก็ไปเจอรูปหนึ่งมานะ อันนี้ทำเล่นกันเองนะครับ ของต่างชาตินะเขาทำจิ๊กซอว์มาแล้วนะ แต่เรารู้กันนะครับว่าอันนี้มันแบบเป็นอะไรที่เป็นคาดการณ์อยู่แล้วนะ เชื่อถือไม่ได้นะครับผมเขาสันนิษฐานว่าจิ๊กซอว์จะใช้กันประมาณนี้เลยครับผมจิโนล่าพันห้าดอนนารุม่าปีเตอร์เช็คแล้วก็วิดิตจะเป็น พันสองร้อยห้าสิบ นะครับจาริบาพันหนึ่งแล้วก็โรดี้แค่ แปดร้อย นะ แต่อันนี้ให้ดูขำๆนะครับ อย่าจริงจังนะครับทุกคน แล้วก็กลับประเด็นต่อไปนะ ไปเจอรูปที่มีประโยชน์มานะครับผมกับสอหาดาวเด่นนะครับ ที่ผมเคยสอนเนาะเคยบอกกันนะครับเคล็ดลับในการเล่นใช่ไหมครับจากคลิปเก่าๆนะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูอย่าพลาดย้อนไปดูนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นภาพใหม่ในการสรุป background ให้นะครับ ว่าแต่ละ background ทางขวาที่เราเปิดนะครับ มันจะเป็น โอ วี อาร์ เท่าไหร่ได้บ้างนะ อันนี้เป็นภาพอัปเดตล่าสุดเลยครับผม น่าจะมีประโยชน์นะกับเพื่อนๆครับ ประเด็นต่อไปครับไปที่ข่าวของ Team of the Year กันบ้างนะครับ ก็สายข่าวคนเดิมครับมาเดติต้าก็โพสต์มาครับว่า TOTY นะครับจะมีไอคอนแบบ Evolution นะแบบวิวัฒนาการอาจจะเพิ่ม โอ วี อาร์ ได้นะครับ หนึ่งถึงสอง หรือเปล่านะ แต่ว่าสายข่าวบอกว่ามันจะสตาร์ท โอ วี อาร์ ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง เท่านั้นครับ โดยจะมีตัวที่หลุดออกมา สาม ตัวครับผม มีเจอร์เกนโคเลอร์นะครับเป็นกองหลัง แล้วก็มีโทมัสโบลิน แล้วก็เอมิลิโนนะครับบูตาเกนโยนะครับเนี่ยนะครับบูตาเกนโยคือตัวนี้นะครับเป็นตัวเวอร์ชันเก่านะครับ ส่วนโทมัสโบลินก็จะเป็นตัวนี้ครับผมเพื่อนๆ ส่วนเจอร์เกนโคเลอร์ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะนะครับ เพราะว่าโคเลอร์ตัวนี้มีคุณสมบัติครบเลยครับทั้งเน้น tackle แล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังนะครับ แล้วก็บูตาเกนโยตัวนี้ก็เท้า ห้าห้า นะครับ แต่เสียดายตัวเล็กไปหน่อยครับ แต่มันก็มี FC เนาะมาตอบกลับนะครับ ที่มาเดติต้าบอกนะว่า อ่า โอ วี อาร์ แค่หนึ่งร้อยสิบสอง ใช่ไหม แล้วบวก โอ วี อาร์ แค่ สอง เนาะก็อาจจะต้องเป็นจิ๊กซอว์หกสิบ แน่นอนครับ หมายถึงว่าเอาไปย่อยเป็นจิ๊กซอว์แน่นอนนะไอตัวพวกนี้นะครับ ก็นอกจากสายข่าวคนแรกแล้วเนาะก็คนที่สองนะครับผมก็โพสต์ข้อมูลเกี่ยวกับ TOTY เช่นเดียวกันนะครับเขาบอกว่าจะมีการอัปเดตนะครับ maintenance นะปรับปรุงระบบนะครับ ในเช้าวันวันที่ เจ็ด มกราคมก็คือเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ เช้าวันพุธนะครับ ซึ่งน่าจะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับผมเขาบอกอยู่ว่าเป็น unconfirmed นะนะครับเนี่ยครับผม unconfirmed ตรงบรรทัดแรกนะ แล้วก็จะมีแพ็คนะครับอ่าเป็นรวมสโมสรมานะครับแพ็คร้อยแปดถึงร้อยสิบห้านะครับ ก็น่าจะอยู่ในอ่าพิเศษ พี แอล นะครับ คล้ายๆกับแพ็คสโมสรต่างๆ แมนซิตี้แมนยูอะไรเงี้ยครับที่ผมเคยบอกข้อมูลเนาะแล้วก็จะมีการแก้ไขฮีโร่นะบางอย่างนะครับ แล้วก็จะมีการอัปเกรด Live โอ วี อาร์ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นกิจ ยู ซี แอล นะ แล้วก็มันก็มีคนถามสายข่าวนะครับว่าเกี่ยวกับตาทีมนะครับผมว่ามันจะมีต่อเนื่องไหมนะครับ เพราะว่าหลายคนก็ไม่ค่อยชอบกันนะครับ ก็สายข่าวมาตอบว่าใช่ครับตาทีมก็จะมีต่อไปในกิจ TOTY แน่นอนนะครับ แล้วก็มีคนถามอีกว่าเออ TOTY เนาะมันจะแบบเป็น chart system ไหมเป็นแบบระบบจิ๊กซอว์แบบอยู่ไหมนะครับ เพราะมันมีข่าวหลุดมาก่อนหน้านี้ว่าจะไม่มีระบบจิ๊กซอว์แล้วนะครับ สายข่าวก็มาบอกว่ายังไม่มีเบาะแสนะ no clue นะครับก็คือไม่มีเบาะแสเกี่ยวกับระบบจิ๊กซอว์หรือระบบแกลเลอรี่ต่างๆเลยครับ อาจจะต้องรอวันที่ สิบสาม มกราคมนั่นแหละครับ ส่วนกับสอหาดาวเด่นเหมือนกันครับ แล้วก็ โทเค็นศูนย์เจ็ดนะนะครับเขาก็ถามว่าใน TOTY จะมีไหมกับ สอง ระบบนี้นะครับ สายข่าวก็ยังไม่มีเหมือนกันนะเบาะแสยังไม่มีข้อมูลเหมือนกันนะครับ แต่เขาก็บอกว่าอาจจะมี New Draft นะครับ ระบบ draft ผู้เล่นนะครับเข้ามา แล้วก็มีคนถามไหมครับว่าเกี่ยวกับระบบ gameplay ต่างๆ จะมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ สายข่าวบอกว่ามีแน่นอนนะครับ เขาบอกว่าเขาได้ยินมาว่าช่วงมกรากุมภาเนี่ยมันจะมีการให้ทดสอบใน beta test นะครับผม ก็ต้องรอดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ที่บอกว่าแก้ไขเกี่ยวกับฮีโร่นะครับ ก็สายข่าวก็บอกข้อมูลเพิ่มนะครับ ว่าจะเกี่ยวกับไอฮีโร่รวมตัวในหน้าฮีโร่นะครับ ที่มันแบ่งเป็น A กับ B นะครับ ก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็จะมีของขวัญในตอนพรุ่งนี้ที่บอกว่าปรับปรุงระบบนะครับ ก็จะมีเพชร พัน แล้วก็แต้ม rank ร้อย นะครับ ก็น่าจะแจกเลยนะ อันนี้ไม่น่าจะใส่โค้ดนะครับ เนี่ยนะครับที่บอกว่าเกี่ยวกับฮีโร่รวมตัวที่ว่าก็น่าจะมีการอัปเดตตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันนะครับ ก็กับคอนเทนต์นี้ก็ประมาณนี้นะผมว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ใครชอบนะอย่าลืมกดติดตามช่อง My Game ให้หน่อยนะครับ จะได้รู้ข่าวไวแบบนี้ครับผม อย่าลืมกดนะครับ แต่ว่าไม่มีแต้มเปิดต่อแล้วครับทุกคน แต้มสามเหลี่ยมหมดแล้วนะ มีเหลือแค่พอกดเพื่อเปิดเผย หมื่น ครับ หาไล่หาในเกมทุกตำแหน่งแล้วครับ ไม่มีจริงๆครับ ใช้ FC Point เปิดแล้วด้วยนะ ขาดแค่ ห้าสิบ ก็จะเปิดเผย สี่ร้อย ได้ครับ แต่ว่าไม่ไม่มีจริงๆนะ แบบนี้นะครับ มันเหลือประมาณ สิบห้า ตัวเท่านั้นครับ มี หนึ่งร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ด้วยนะครับ ผมต้องการซาบี้อลองโซครับ เพื่อไปทำตาทีมเจอราร์ดนะครับลายเซ็นเจอราร์ดก็มาลุ้นกันครับว่าจะออก หนึ่งร้อยสิบสี่ หรือ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ จัดไปเลยครับ ได้เป็นเอเซ่ครับ ร้อยสิบสี่ หัวร้อนเลยครับ